ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ตำรวจเตือนภัย อย่าหลงกลมิจฉาชีพออนไลน์ สร้างเพจ Facebook ปลอม อ้างเป็นตำรวจหลอกว่าช่วยเหลือคดีออนไลน์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ซึ่งขณะนี้พบเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือเหยื่อถูกหลอกลงทุนรูปแบบต่างๆ เข้าไปติดต่อแจ้งความออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ หรือเพจ Facebook ปลอมที่มิจฉาชีพสร้างไว้ ซึ่งต่อมาขบวนการดังกล่าวจะมีการแอบอ้างเป็นตำรวจ หรือหน่วยงานด้านกฎหมายหลอกซ้ำซ้อน โดยอ้างว่าจะช่วยเหลือเรื่องคดี กฎหมายหรือรับร้องทุกข์ เมื่อผู้เสียหายติดต่อมิจฉาชีพเข้ามาในเพจปลอมที่สร้างขึ้น มิจฉาชีพก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคดี หรือพยายามจะช่วยเหลือนำเงินที่ถูกหลอกไปกลับคืนมา แล้ววิดีโอคอลเพื่อให้เหยื่อหลงเชื่อว่าบุคคลที่สนทนาอยู่ด้วยนั้นเป็นตำรวจจริง จากนั้นจะหว่านล้อมให้เหยื่อโอนเงินเข้าไปในระบบเพื่อตรวจสอบก่อน สุดท้ายเหยื่อกลับเสียเงินเพิ่ม และไม่ได้เงินที่ถูกหลอกกลับคืนมาแต่อย่างใด ดังนั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงขอแนะนำให้ทุกท่านมีสติ พิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่หลงเชื่อมิจฉาชีพที่อาจสร้างสถานการณ์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ โน้มน้าวกดดันให้รีบโอนเงิน ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนพบปัญหาเกี่ยวกับมิจฉาชีพออนไลน์ สามารถติดต่อศูนย์ เอ โอ ซี โทร หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เพื่อเข้าปรึกษาแจ้งเบาะแสหรือแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง